สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้กะ มื้อนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันอาทิตย์นะคะ สิพาพี่น้องมาเบิง อันนี้ข้าวสาลี่นะคะข้าวฝรั่งนะคะ ที่เขาเอาไปเฮ็ดขนมปังนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ถ่ายเบิ่งไกลๆนี่ พี่น้องเบิง ทุ่งข้าวสาลีนะคะ เห็นไหมคะ มันก็สิเขียวๆคือข้าวบ้านเฮาเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เขาไป ทำแป้งสาลีนะคะ ขนมปังฝรั่งนะคะ ฝรั่งก็จะสิปลูกจั่งซี้นะคะ บ้านเฮาก็สิเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้าแบบมีฮวงมีหยังเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้มัน บ่รู้ว่าอัน ฮวงมันเป็นแบบใดก็บ่จักนะคะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งใกล้ๆกันนะคะพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาลงไปเบิ่งไกลๆมันมีฮวงคือบ้านเฮาบ่ นะคะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็ พี่สาวนะคะ นางสิมา เอาของที่ ฝาก ฝากจากไทยนะคะ หิ้วมาให้นางนะคะนางก็สิมาเอามื้อนี้วันอาทิตย์วันหยุดนางนางสิมาเอานะคะ พี่น้อง ดอกอันนี้ ดอกอัน หญ้าดอกหญ้าฝรั่ง ค่อยสิค่อยสิถ่ายอัน ข้าวสาลีฝรั่งให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆไหม อืมเดี๋ยวเด้อค่ะ มันก็ย่างออกมาจากเรือน อันนี้ก็ ห่างจากบ้าน น้อยหนึ่งนะคะ ห่างมาจากหม่อง หม่องเฮือน หลังบ้านนะคะอันนี้ อันนี้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆเลยค่ะ ทุ่งข้าวสาลีอยู่หลังบ้านนะคะ นี่ พี่น้องเบิ่งชัดๆมันสิบ่อัน มันสิบ่เป็นอันเออบ้านเฮามันสิเป็นเม็ดๆเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาสิเป็นเม็ดๆเนาะจ้ะเบิ่งเนี่ย อันนี้เขาเจ้าก็สิเป็น เป็นเม็ดอยู่แต่ว่ามันหักเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะเป็นแฉกๆจังไดบ่ฮู้ นี่ค่ะ นี่ค่ะข้าวสาลีนี่ละนี่ละอัน เฮ็ดแป้งสาลีนะคะ นี่เลยเบิ่งใกล้ๆชัดๆ เนี่ย <laughs> ข่อยก็บ่เคยมาอัน <laughs> มาเบิ่งชัดๆปานนี้จักเทื่อพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งนำกันมื้อนี้ล่ะ <laughs> มีแต่ยางผ่านมัน มีแต่ยางผ่านนะคะบ่ได้เห็นชัดๆจักเทื่อโอ้มันเป็นเม็ดอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันสิมีแบบ เป็นจังซี่อืมเขาเจ้าก็เป็นเม็ดอยู่ อืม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  อืมนี่ค่ะนี่ละค่ะถ้าไปบดบดเป็นแป้งสาลีนะคะ ฝรั่งมีข้าวซ้ำนี่ละค่ะบ่มีข้าวเหนียวข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ข้าวแบบนี้เบิดประเทศนะคะ มีแต่ข้าวสาลีนะคะ นี่ขนมปังทุกชนิด ทำขนมปังทุกชนิดทำเอาไปเฮ็ดอิหยัง แป้งสาลีนะเอาไปเฮ็ดไก่ทอดไก่หยังก็ได้นะสารสารพัดเฮ็ดนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์เบิ่งเอานี่แหละพี่น้องนี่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  แป้งสาลีอเนกประสงค์นี่ค่ะ เบิ่งชัดๆเลย อืม นี่ค่ะคือหลังบ้านนะคะ หลังบ้านที่อยู่นะคะ แล้วก็สิปลูก แต่ธรรมดาเนี่ย เขาสิปลูกแบบสลับเหมือนสลับกันนะคะ พี่น้อง เหมือนกับปีนี้แป้งอ่าปลูก ข้าวสาลี่ ปีหน้านี่เขาเจ้าก็สิปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จังซี่นะคะ เนี่ยทุ่งเนี่ยสิเป็นจังซี่ ให้พี่น้องเบิ่ง ทุ่งข้าวสาลี โอ้ย ปีเตอร์นั่งออกจากเวรมานะคะ นั่งกันนอนมื้อนี้นั่งก็สิไปอาบแดดกันนะคะ อาจสิทายหม่องอาบแดดให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อืม แต่อันนี้ก็เบิ่งทุ่งข้าวสาลีกันเนาะมันสิมันสวยเลยพี่น้องเนี่ย มันเป็นดอกงามๆเลยเห็นไหม อืม ทุ่งข้าวสาลี ก็สิไปรับพี่สาวเลยสิไปเลี้ยงกาแฟนางอยู่ เอ้ย มีวันอาทิตย์หยุดหรือเปล่าวะบ่รู้เดี๋ยวต้องไปเบิ่งก่อนว่าอัน ร้านเขาเจ้าปิดหรือเปล่านะคะ มันก็สิมีดอกหญ้าแซมๆกันจังซี่นะคะพี่น้องเนี่ย ก็ดอกหญ้าแซมๆงามเด้ค่ะ นี่ สีเขียว ข้าวสาลีเฮางามงาม นี่นะคะ เฮากะสี ย่างจาก เฮือนนะคะ ไปสถานีรถไฟสิไปหับ พี่สาวนะคะ นั่ง นั่งรถไฟมาเอา ของฝาก ของที่นางฝากมาจากเมืองไทยนะคะ ฝากหิวนะคะ ก็สิเอาให้นาง บ่รู้ว่านางสิกินข้าวหรือเปล่านะคะ ถ้านางกินข้าวมื้อนี้ก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกนะคะ ว่าเฮ็ดหยังสู่นางกินนะคะ บ่แน่อาจจะเป็น บ่รู้ว่านางสิกินหยังนะคะ สิกินซุปหน่อไม้หรือสิกินหยังบ่รู้ต้องถามนางอีกเทื่อนึงค่ะ นี่ค่ะ เงียบเงียบค่ะ น้องเบิ่ง อันนี้เงียบเด้นี่ เดี๋ยวสิพา พี่น้องไปเบิ่งอัน ต้นมักแอปเปิลนะคะ อันนี้ก็สิเป็นตู้อีหยังวะนี่ Article Article เด้อ อีหยังก็บ่รู้อันนี้เหมือนกับ อ๋อมันก็เสื้อผ้าพี่น้อง เสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้วเขาจะเอามาบริจาคใส่ตู้นี้ น่าจะเป็นอย่างสั้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็น เกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ ที่บ่ได้ใส่แล้วสินะ ฝรั่งเขาเจ้ามาบริจาค ไปเอาจักรยานเมื่อวานนี่ถีบจักรยานไปเฮ็ดงานนะคะ ราคากลับหมู่มาส่งก็เลย ก็เลยต้องย่างไปเอาจักรยานอยู่สถานีรถไฟนำแล้วก็สิไปหับเอื้อยนำนะคะ ป๊าดดอกอิหยังคืองามแต่ ตรงนี้พี่น้องเนี่ย เขาเจ้าปลูกไว้ตามหัวตามหยังนี่ไหมดอก ไอ้ไอ้ต้นนี่ไหมต้นไม้นี่ ปลูกแบบเหมือนกับหัวไหมพี่น้อง ปลูกเป็นหัวนะไหม มันงามดีแท้ไหม สุดท้ายอัน ต้นหมากแอปเปิลให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ปีนี้คือสิเป็นหมากหลายอยู่ว่ะ นี่ พี่น้อง อันนี้นะคะ อันนี้คือต้นหมากแอปเปิลนะคะ เนี่ยต้นหมากแอปเปิล นี่ค่ะ เนี่ยต้นหมากแอปเปิลนะคะ แอปเปิลเขียวพี่น้อง แต่ปีนี้คือบ่เห็นมีดอกว่ะ ปกติมันต้องมีดอกแล้วเด้ คือบ่มีดอก อันนี้ก็ อ๋อนี่แหละเออหันเด้ เนี่ยโอ้มันเพิ่งเป็น มันเพิ่งเป็นหมากนี่เด้ ต้นหมากแอปเปิลนะคะเนี่ย มันเพิ่งเป็นหมาก โอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยว สิไปรับ พี่สาวก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงจะพอกันใหม่ได้ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
เอาอีกแล้ว อีกแล
นั่งมาอีก้แล้วนะคะเธอนี่นั่งมาแบบ
ว นางมาอีกแล้ววันนี้มันคะกินอะไรคะ
ตัวนี้นั่งตัดผมแบบทรงลิซ่านะ คะ
No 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 not this one.
นั่งสระผมมานะคะเธอนี่
อือหื
เออ
อ นี่นะคะ
อืม
อืม
น้ำส้ม
เคย
กับเค้กเค้กยัง
ให้อย่างผสม
เค้กอัน
ผลไม้
เค้กส้มบ่
บ่แม่น
มันเป็นคืออัน
อหย่างวะเนี่ย
อหย่าง หมักส้มเขียวหวานแม่นบ่
บ่แม่นสม
มันคืออะไร
อีหยังลูกอีหยังสมๆบ้านนี่นะ อืม
บ่
อืม เออลูกอีหยังเหลืองๆอ่ะ
บ่
อืม
ลูกอันนั้นลูกพีชไหม
เออ
เออลูกพีชข่อยว่ามันหมักส้มมันบ่แม่นแหม
มามา
ลูกพีชนะคะ
อร่อย
อืม กินของหวานก่อนไปกินข้าวเหนียว
อืม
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 มีข้าวเหนียวแจ่วบองอยู่ กินไปบ่ต้องฟ้าวเจ้ บ่แม่นกินตำบักหุ่ง
กินอีหยังกูก็แซ่บอ่ะ
เออบ่แม่นกินตำบักหุ่งอย่าไปฟ้าวใจเย็น
อ้าวอันนี้มันเป็นชีสเค้ก
ซิมตัวนี่ ชีสเค้ก
อืมชีสเค้ก
ซิมตัวนี่แซ่บบ่ เขาบอกว่าน้ำส้มสด
อร่อย
ๆตามก็เชิญ บอกว่าให้ โอ้ย บอกว่าให้อันใส่น้ำแข็งมานำแหน่มันก็ต้อง
บ้านนี้เขาบ่กินดอกน้ำแข็ง
หึ
บ้านนี้เขาบ่กินดอกน้ำแข็ง
แต่ว่าเย็นดีอ่ะ
อืม อร่อย
เป็นไดน้ำส้มเป็นได
แซ่บ
ส้มบ่
อืมน้ำส้มของแบบ สดๆอ่ะ
อืม
มันตอนตอนนี้เนี่ย
อืม ขันมันขันสุดๆเลยบ่
มัน
อืม โอเค เดี๋ยวค่อย <laughs> ถ่าย